สวัสดีครับ กลับมาต้อนรับเข้าสู่นะฮะ Betta lovely มีชื่อแล้วนะ เราจะมาดูกันว่ารัดหรือเปล่านะ ดูกันว่ารัดหรือเปล่า นี่เราเตรียมไฟฉายมาละ กลางคืนต้องดูกลางคืน เพราะว่ามันรัดตอนเย็นนะ มันไม่รัดตอนเช้า มาดูว่ารัดเสร็จหรือยัง ค่อยๆนะฮะ ค่อยๆส่อง นี่ตัวอะไรเนี่ย โอ้โห จะเห็นไหมเนี่ย โอ้โห บอดขนาดนี้ แต่ตัวมียังอ้วนอยู่นะ เนี่ย บอดขนาดนี้ต้องใส่ต้นเดี๋ยวต้องเอากลับไปเอาตัวช่วยมา โอเค เรามาดูของ Black Dragon บ้าง ได้ดูไม่ออก Black Dragon มีไข่หรือเปล่า ตัวเมียอยู่ใต้บอร์ดทั้งคู่ น่าจะยังไม่มีไข่ทั้งคู่นะฮะ โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ทิ้งไว้อีกสักคืนหนึ่งแล้วกัน เดี๋ยวผมมาดูก่อนว่าอีกรอบหนึ่งก็มีไข่หรือเปล่าไอ้สีทองเนี่ย เดี๋ยวไปเอาอุปกรณ์ก่อนนะฮะ ไป โอ้ วาร์ปมานี่แคนเธอเลย <laughs> โอเค เดี๋ยวผมขอเปิดแฟลชก่อน ทำไมไม่ใช้โทรศัพท์วะ เปิดไม่ได้นะครับผม เปิดแฟลชตอนนี้ไม่ได้ อึ๊บ โอเค นี่ตอนนี้ผมใช้คางเงี้ย ผมจะลองดูนะ เขาบอกว่าใช้ไอ้พัสบัตเนี่ย ถูๆไป โอ้ยวอร์ดมันเหนียวมากเลยว่ะ ไม่ใช่อ่ะวะ ไม่เห็น ยังไม่มีไข่ ยังไม่มีไข่นะ ฮะ ฮะ โอเค ไข่ยังไม่เลย ไข่ยังไม่มีนะ แต่ถ้าเกิดคุณมีไข่ทำอย่างนี้ อย่าทำนะ ถ้าเห็นไข่แล้วอย่าเอาไปเขี่ยเล่นนะ เดี๋ยวมันกินไข่หมดนะฮะ โอ้โห เมื่อกี้นี่พูดไม่รู้เรื่องเลยใช้ปากงับ แล้วก็นั่งส่อง ไข่ยังไม่มีนะ เดี๋ยวพูดอีก3วันเรามาดูกันนะว่าเราจะได้ไข่หรือเปล่า ถ้าเกิด3วันยังไม่ได้ไข่แล้วก็กลับมาเริ่มต้นกันใหม่นะฮะ ไปเจอกันพรุ่งนี้เลย บ๊ายบาย แต่ในคลิปนี้นะ อีกคลิปหนึ่งเพราะว่าวันละคลิปนะ วันละคลิป เดี๋ยวไปเจอคลิปหน้านะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ วันนี้เราก็มาเชยชมแผนการอันผิดพลาด <laughs> โป๊ะนะฮะ ปลาไม่ยอมรัดนะฮะ โป๊ะดักชั่น ดูแต่ตอนเช้าดูเหมือนมันกำลังรัดกันอยู่ แต่มันก็ไม่รัดอ่ะ โอเค บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย ทุกคนผมขออภัย มันมีไข่แล้ว Red Black Dragon มีไข่แล้ว ดูสิ เห็นไหม Black Dragon มีไข่แล้วแต่ผมไม่รู้เรื่อง แต่ตัวเมียมันยังอยู่ข้างในแล้วตัวไหนตัวเมียวะลืมแล้วเนี่ย เอาแล้ว แล้วเดี๋ยวผมเอาตัวเมียออกมาก่อนเดี๋ยวมาถ่ายครับเพราะเดี๋ยวมือเดียวมันไม่ถนัดอ่ะเดี๋ยวมันเผลอตีไข่แตกตายหมดเกลี้ยงโอเคนะแล้วไป ดูตัวเมียในนี้นะฮะ โอเคนะฮะนี่ตัวเมียออกมาอยู่นี้แล้ว ตัวเมียของ Red ของ Black Dragon นะฮะตัวเมีย Black Dragon อยู่นี่แล้วได้ไข่แล้วโธ่เอ้ยนึกว่าจะไม่ได้ไข่เกือบแล้วเกือบไข่หายหมดละ โอเค ก็เดี๋ยวเอาตัวเมีย Black Dragon ไปไว้ในแก้วเหมือนเดิมก็ ให้มันอยู่เหมือนเดิมให้มันได้กินอาหารเหมือนเดิมฮะก็บ๊ายบายครับเจอกันคลิปหน้าเกือบโป๊ะแล้วไง